ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะแม่แม่จ๋า เฮ้ยวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ก็พอดีว่านะคะก็มี คุณครูนะคะมา เสนอนะขาย หญ้านะคะให้ กับครอบครัวนะคะ แม่แตงโมนะคะแม่แม่จ๋าหุย แม่พาว่ารอบนี้ก็เยอะมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าเยอะมากๆเลยนะคะ คุณครูนะคะท่านก็ ขอนะคะก็แบบ5,000คะแนนนะคะรอบนี้นะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าหุย แม่พาว่านะหญ้ารอบนี้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่พาก็ จะพาแม่แม่นะคะก็เดินดูหญ้านะรอบๆนะคะไปกับแม่พานะคะแม่พาว่าหุย สวยมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า5,000คะแนนนะคะแม่แม่จ๋า5,000คะแนนนะคะ นี่หุย ต้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ยแต่ว่านะคะก็ ช่วงหน้าแล้งนะคะก็ เหมือนว่าจะมีวัวนะคะก็มาแอบแบบว่ามากินยอดด้วยนะคะ นี่นะคะแม่แม่จ๋า รู้สึกว่าจะ2 ไร่หรือเปล่านะคะคุณแม่จ๋าเห็นคุณครูท่านบอกว่าก็2 ไร่นะคะแม่พาก็ ว่าน่าจะ2 ไร่อยู่นะคะเพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ นี่แม่พาก็น่าจะพาแม่ๆแบบว่า เดินนะคะเดิน รอบนะคะแปลงหญ้าเลยนะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะหุย แม่พาว่าหน้าแล้งก็ถือว่านะคะก็ แบบ ดีมากๆเลยนะคะอุ้ยมาฝั่งนี้ดู ก็นะวัวก็มาแอบกิน ยอดนะคะแม่ๆจ๋า2 ไร่นะคะคุณแม่จ๋า2 ไร่นะคะคุณครูท่านก็ ขอ5,000คะแนนนะคะแม่ๆจ๋านะคะคุณครูท่านก็ขอนะคะ แม่พากับพ่อพจน์ว่าขอ5,000คะแนนนะคะ อุ้ยแม่พากับพ่อพจน์ก็ดีใจมากๆเลยนะคะแม่ๆจ๋าที่สองแม่ลูกของเรา จะมีหญ้ากินอีกแล้วนะคะเพราะว่า หลังจากที่นะคะพ่อพจน์แม่พาวิ่งหาหญ้าให้น้องก็ โอ้ยเป็นเดือนๆนะคะก็หาไม่ได้นะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะก็วันนี้นะคะก็คุณครูก็ มาเสนอให้นะคะแม่ๆจ๋าบอกว่า2 ไร่นะคะก็ขอแค่5,000คะแนนนะคะ หุย แม่พาว่าหญ้ารอบนี้แบบว่าหุย สวยมากๆเลยนะคะแม่ๆจ๋าแล้วก็แบบเยอะด้วยนะคะ เยอะด้วยนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ ก็จะอยู่ติดนะถนนใหญ่นะคะแม่แม่จ๋าวิแต่ว่าก็ไกลจาก หมู่บ้านแม่พาเลยนะคะแม่แม่จ๋าแบบว่า ประมาณสัก10 กว่าโลนะคะแม่แม่จ๋านะคะก็จากบ้านแม่พามานะคะก็ประมาณสัก10 กว่าโลนะคะแม่แม่จ๋าก็ ไกลยังไงนะคะก็เราก็ต้องสู้นะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่า สองแม่ลูกของเรานะก็ไม่มีหญ้าให้น้องกินแล้วนะคะแม่แม่จ๋าแม่พาก็ ต้องพากันนะคะมาแบบไกลเลยนะคะรอบนี้นะคะแม่แม่จ๋าดูหุย นี่นะคะแม่แม่จ๋าก็5,000 คะแนนนะคะก็ แม่แม่ท่านใดนะอยากจะร่วมสมทบคะแนนนะคะก็ เรียนเชิญได้นะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ โอ้ย สวยมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าก็2 ไร่นะคะแม่แม่จ๋า2 ไร่นะคะ นี่2 ไร่นะคะแม่แม่จ๋าก็5,000 คะแนนนะคะ ก็แม่แม่ท่านใดนะคะอยากจะร่วมสมทบคะแนนนะคะกับพ่อควานแม่ควานนะคะเพื่อให้สองแม่ลูกของเรานะคะมีหญ้ากินนะคะก็ เรียนเชิญได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะก็5,000 คะแนนนะคะ โอ้ย นี่ดูนะคะแม่แม่จ๋าแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ แม่พาว่านะก็ช่วงนี้หน้าแล้งด้วยนะคะแม่พาว่าก็เพิ่งนะมาเห็นแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะแม่แม่จ๋าที่ว่าหน้าแล้งแล้วก็แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ โอ้ย นี่อุ้ย สวยมากเลยนะคะแม่แม่จ๋าลำต้นแบบว่าใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็หนาด้วยนะคะคุณแม่จ๋าหนาด้วยนะคะแม่พาว่า ก็ไม่บางนะคะเหมือนรอบก่อนๆนะคะที่แม่พาซื้อให้น้องนะคะรอบนี้แม่พาว่าหนามากๆเลยนะคะ อุ๊ย น่าจะกินได้แบบว่านานเลยนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่ารอบนี้ก็แบบว่าเยอะนะคะก็2 ไร่เลยนะคะคุณแม่จ๋า2 ไร่เลยนะคะอุ้ย รอบนี้ก็แม่แตงโมกับหมูอ้วนของเราก็อุ้ย ได้มีหญ้ากินแบบเต็มที่เลยนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ย วัวแอบมา นี่นะแม่แม่ดู วัวนะคะหน้าแล้งก็ชาวบ้านปล่อยก็จะแอบมากินยอดนะคะคุณแม่จ๋าแอบมากินยอดหญ้านะคะ อุ้ยดู ลำต้นใหญ่ๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า อุ้ย นี่หนาด้วยนะคะแม่แม่จ๋าหนาด้วยนะคะ อุ้ย อุ้ย รอบนี้นะแม่พาถือว่านะคะก็ ซื้อหญ้านะคะได้แบบดีมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าแต่ว่าก็ไกลนะคะแม่พาต้องขับรถมานะคะจากหมู่บ้านแม่พาก็10 กว่าโลนะคะแม่แม่จ๋า10 กว่าโลนะคะเดี๋ยว แม่พานะคะกับพ่อพจน์มาตัดก็ อาจจะต้องตัดไป เผื่อน้องนะคะแม่แม่จ๋ามาตัด1 วันก็ให้น้องกินได้สัก2 วันหรือ3 วันนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่า ก็นะคะหญ้าก็จะอยู่ค่อนข้างแบบไกลด้วยนะคะแม่แม่จ๋า มาตัดครั้งหนึ่งก็ให้น้องได้กิน2 ถึง 3 วันเลยนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าอยู่ไกลนะคะอยู่ไกลจากหมู่บ้านแม่พาก็แบบว่าอุ๊ย เป็น10 กว่าโลนะคะ อุ๊ยเยอะเลยนะคะแม่แม่จ๋า2 แปลงนะคะ2 ไร่นะคะคุณแม่จ๋า2 ไร่นะคะ อุ๊ยแม่พาว่านะคะรอบนี้แบบว่าเยอะเลยนะคะแม่แม่จ๋าก็5,000 คะแนนนะคะแม่แม่จ๋า5,000 คะแนนนะคะ อุ๊ยแม่แม่ท่านใดนะคะอยากจะร่วมสมทบคะแนนนะคะเพื่อ ซื้อนะคะแปลงหญ้าให้สองแม่ลูกนะคะก็เรียนเชิญได้นะคะแม่แม่จ๋านะสมทบคะแนนนะคะ คนละเล็กละน้อยนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะแม่แม่จ๋า อุ๊ยวันนี้แม่ควานก็มาแบบว่าช่วงบ่ายเลยนะคะอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่า คุณครูนะคะก็แบบว่า มาบอกด่วนเลยนะแม่แม่จ๋าก็พ่อควานแม่ควานกลัวนะคะก็ ควานช้างเชือกอื่นเอานะคะแม่พาก็เลยรีบนะคะมาดูกับพ่อพจน์ก็แบบว่า บ่ายเลยนะคะแม่แม่จ๋าบ่ายโมงนะคะก็ค่อนข้างแบบร้อนมากๆเลยนะคะ2 ไร่นะคะแม่แม่จ๋า2 ไร่ก็นะคะอยู่ที่5,000 คะแนนนะคะแม่แม่จ๋าไปเดี๋ยวนะคะแม่พาก็ขออนุญาตลงคลิปนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าวีร้อนนะคะโทรศัพท์แม่พาก็ร้อนด้วยนะแม่พาก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ